ไก่ก้องเกียรติกล้าหาญนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับยังรับราชการทหารเรืออยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ ก่อนเลยนะครับ คนที่แนะนำผมนะครับเข้าสู่ธุรกิจนะครับ ท่านเป็นบุคคลที่สุดยอดมากๆนะครับ เป็นรุ่นพี่ทหารเรือนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ท่านก็ จะเป็นอดีตนะครับทหารเรือด้วยนะครับ ก็ปรบมือดังๆให้กับท่านโกนตาใจณัฐกรอินทชัยไร่ร้อยปีนะครับ เหตุผลนะครับที่ผมตัดสินใจนะครับเข้าสู่ธุรกิจนี้ วันแรกนะครับที่ upline มาแนะนำให้นะครับ ผมเห็นท่านขับฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับ ซึ่ง ด้วยความที่เรามีความฝันนะครับ อยากจะขับรถราคาสักประมาณล้านกว่าบาทแต่ ในชีวิตที่ทำงานนะครับ ซึ่งให้เราไม่ได้นะครับ ซึ่งถามว่าที่ทำงานดีไหมดีนะครับ อาชีพข้าราชการดีนะครับ แต่ว่ามั่นคงแต่ไม่มั่งคั่งถูกต้องไหมครับ
ถูก
นี่ครับทีนี้ผมเห็นว่า แผนการตลาดที่ท่านได้มาแนะนำนะครับ บวกกับสินค้าที่ยอดเยี่ยม แล้วก็บริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ในวันแรกที่ผมตัดสินใจนะครับ ผมยังไม่เห็นหน้าท่านประธานบริษัทโอเคไหมครับแต่วันนี้นะครับ
สุดยอด
ทุกท่านนะครับได้มาอยู่ ในบ้านนะครับ ของท่านประธานบริษัทท่าน CEO ภัทรชาติ วรรษาผมนะครับท่านผม นะครับ ซึ่งนะครับก่อนที่ผมจะตัดสินใจแล้วผมมาดูว่า บริษัทนะครับ มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งนะครับ และที่สำคัญเลยสินค้ายอดเยี่ยมมากๆครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะมารู้จักนะครับ ในตอนที่ผมเรียนอยู่ช่วงม.6 นะครับ ก็มีลุงนะครับที่ ได้ทานสินค้าและเอาสินค้าไปให้ที่บ้านทานนะครับ ซึ่งตัวแม่ผมนะครับ ท่านเป็น เบาหวานนะครับ ตอนนั้นความดัน สูงมากๆเลยนะครับ บางทีน้ำตาลในเลือด200 กว่านะครับ แต่พอท่านได้มาทานนะครับ อันฟันซ่านะครับ ซึ่งเป็นสินค้าของบริษัทไบเดนยูเนียนโกนะครับ และปัจจุบันนะครับ ท่านนะครับเบาหวานไม่เป็นแล้วครับเอาตรงนี้นะครับ
ว้า
โอ้สุดยอดมากๆครับ ผมก็ได้รู้จักมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วเราได้มาเห็นตัวจริงๆนะครับ ซึ่ง มันสุดยอดมากๆครับ มันเกินความบรรยายครับ แล้ว upline มาเขียนแผนให้ผมก็คิดว่าถ้าอนาคตเราได้สักเดือนละแสน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ผมว่าถ้าได้เดือนละ50,000นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะเพราะว่าข้าราชการนะครับถ้าเริ่มจากจ่านะครับโอกาสที่จะได้คือน้อยมากๆถูกต้องไหมครับ
ถูก
แต่นะครับ3 เดือนนะครับ ท่านพาทำเดือนละแสนแล้วประมือแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกคนใหม่นะครับ ว่า บริษัทนี้นะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ มีตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จให้ดูหลาย ๆ ท่านนะครับ ทั้งท่านนะครับ MC นะครับ ที่ทำเดือนละ 150,000นะครับและปัจจุบันทำเดือนละ200,000แล้วนะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับลาออกจากข้าราชการแล้วก็ท่าน ว่าที่พลตาพลวัฒน์นันทกูลนะครับที่เขียนแผนให้เมื่อสักครู่นี้นะครับในวันที่ผมเริ่มต้นนะครับผมเห็นท่านนะครับตอนนั้นท่านก็ยังไม่ได้ขับฟอร์จูเนอร์นะครับแต่ท่านขับรถมือสองถูกต้องไหมครับมือสองราคาไม่กี่แสนแต่ปัจจุบันนี้นะครับผลลัพธ์ท่านไม่ธรรมดานะครับแล้วก็งานนี้นะครับพาคนที่ประสบความสำเร็จนะครับออกรถนะครับพาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมากมายนะครับท่านสุดยอดมากๆครับผมมือกับท่านซิลเวอร์พลวัฒน์นันทกูล นะครับ อยากให้คนใหม่นะครับตัดสินใจนะครับเพราะว่าท่านมาในสถานที่ที่ถูกต้องแล้วครับท่านมาเจอกับโอกาสที่ยอดเยี่ยมนะครับ ตอนแรกนะครับผมก็กลัวนะครับแต่วันนี้อยากจะบอกให้ท่านนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับแต่จงกลัวที่จะไม่ได้ลงมือทำ
ว้าว
แล้วท่านจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสำหรับวันนี้สวัสดีครับ